สวัสดีครับน้องสาวครับ
เชียงทองเนาะโมทนาปัจจัย
อ่าแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
สาวบาทสาธุ
เสียงดังๆลูกเสียงดังๆ
อภิวาทนาสิริสนิจังวัฒปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังปัญญเด้อสุนยอมเขาเนาะ
โอ้อ่าอ่าน้องก็สวย อ่า
ตามมาด้วยไม่ออก
ชุดนี้เป็นชุดเผ่าอะไรลูก เผ่าต๊ะโอ้ย
ทอง
ต๊ะโอ้ยนี่เป็นลาวเทิงหรือลาวลุ่ม
ทองแสงสุวรรณ
ลาวเทิงเหรอโอ้ต๊ะโอ้ยต๊ะโอ้ยนะ
ไม่ออกพรสวรรค์โมทนาปัจจัยหนึ่งแสนธนสิ้ริสานิจังวุฒปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
โอ้ เวลาโอ ครับ วันนี้มางานอะไรลูก บุญพระธาตุอิงฮัง เผ่านี้มากันเยอะไหมวันนี้
ภาลัง สาธุ อาเพิ่นมาได้ใส่นอ
ฮะ ยาย
หลายหลายหลาย
โอ้ลาย โอ้ลายนี่คือคือหลาย
โอ้ซื้อเจ้าขึ้นยาวแท้พอ้
โอ วันนี้กันมากันเยอะเนาะ
เอามาจากประเทศไหนครับ
มาจากโรงเรียนเลยเหรอ โอ้ หกสิบคนเฉพาะเผ่านี้นะ
เผ่านี้ยังไม่มันยังไม่ได้เห็นเล้ย
โอ มา
อันนี้เผ่าต๊ะโอ้ย
โอ
เผ่าตะโอ้ย
ฝรั่งเศสอาทริ
โอ้ย
เปอาทริ
โอ้วันนี้
เผ่าตะโอ้ยเหรอ
ยินดีนะที่ได้รู้จักลูก
เปอาทริ
วันนี้จะไปเชียร์ให้ดังเลย
โอลิเว
เออ วันนี้หลายช่องมา เออ แล้วติดตามได้นะ
โอ้ยมาจากฝรั่งเศสเล่าซะลาวก็ได้
ติดตามทาง เฟซบุ๊กไทยจะเห็นเลยขึ้นแน่นอน
เอาเพิ่นโมทนาแสดงเนาะ
เผ่าตะ
นี่มาเยอะเลย
หนึ่งล้านกีบเนาะสาธุอายุดีมีแฮงเด้อพ่อเด้ออายุวันนะสุขาพละมันเยอะเปิดเดินทางมาแต่
นะเอา เอาเอาไป bye bye ท่านผู้ชมหน่อยลูก bye bye ท่านผู้ชมหน่อย เออโอเคโอเคโอเคครับครับ
เขียนยังไง
ฝรั่งเศสเอ้ย